สวัสดีครับพบกับผมนะครับโจอี้ iAMCAR Channel ครับ วันนี้ผม มาอยู่กับ mg5 ครับ แล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับบิ๊กกี้ครับ วันนี้บิ๊กกี้เอาอะไรมาฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เหรอครับ วันนี้ผมเอายาริส
อ่า
ธรรมดาเลยเนี่ย แต่มันมีความไม่ธรรมดาตรงที่ ยาริสผมมีคันเร่งไฟฟ้ากล่องจูนคันเร่งไฟฟ้ามาด้วยติดตั้งมาด้วย
เจ็ดไม่ธรรมดานะฮะ
ครับผม
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอแบบ battle กันสักหน่อยเอาวันนี้เอาง่ายๆก็คือแบบ ตามสไตล์ผมวันนี้ขอเป็น slalom เบาๆแล้วกันได้ลอง handling แล้วก็อัตราเร่งกันว่าคุณมี
คันเร่งไฟฟ้า
คันเร่งไฟฟ้าที่เป็นกล่องจูนผม ล้อสิบเจ็ด และก็มีช่วงล่างที่ถือว่าค่อนข้างโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าวันนี้ใหญ่มากับยาริสนะฮะไหนขอดูเครื่องหน่อยซิว่าเครื่องกี่ซีซีครับพี่ใหญ่ โอ้โหใช้ได้ฮะ
นะครับอ่ะ พันสองร้อยสี่เก้าสิบสองแรงม้า
เดี๋ยวไม่ธรรมดาเออ
เกียร์ซี วี ที
หน้าตาดีฮะหน้าตาดีโอเค
ผมเหรอครับ
เครื่องฮะเครื่อง
เอาเครื่องนะโอเค
ทำทำสวยทำสวย มีฝงไฟฟ้ามา
<laughs> แล้วของคุณน่ะเป็นไงไหน
ของผมพันห้าฮะร้อยสิบสี่แรงม้า mg5 นะครับ รถในกระแสนะฮะหนึ่งพันห้าร้อย
อันนี้เพิ่งออกใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ นี่ฮะ หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้าครับหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเมตรของผมล้อสิบเจ็ดนะพี่ใหญ่อ่าของผมยางแม็กซิสนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับไซส์หนึ่งสองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดนะครับแล้วของพี่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ
ของผมเหรอของผมเป็นดันลอบฮะหนึ่ง
อ่าแล้วรอบ
หนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าครับ
อ่าก็สมส่วนสมส่วนกันไป
ก็ก็ตามขนาดรถเออ
อ่าส่วน M เอ็ม จี ไฟว์ ที่ผมเอามาดิสเบรกนะครับด้านหน้าและด้านหลังเลยทีเดียวของพี่ใหญ่เป็นไงฮะ
ผมเหรอครับ
นะฮะ
ดิสหลังดำครับ
โอ้ เรามา battle เลยดีกว่า
ได้สิฮะ
ไปเลยฮะ
เอาเลยไป
ฮะแล้วก็หลังจากที่เราทั้งสองคนได้ลองขับกันมาแล้วครับฮะรถของพี่ใหญ่เป็นไงฮะ
เอามีรายการคุณ
อ้าวเหรอ
พูดคุณก่อนดีกว่าอ่ะ
โอเคของผมนะฮะ
อ่ะ
MG5 นะครับการควบคุมพวงมาลัยในการสลาลมนะครับ อ่าถือว่าทำได้แม่นยำดีนะครับ ก่อนควบคุมง่ายช่วงล่าง MG5 ทำมาได้เยี่ยมนะฮะส่วนเรื่องอัตราเร่ง ในเกียร์ดีธรรมดาเนี่ยผมว่ามันมีการรอที่หน่วงหน่วงไปสักหน่อยแต่ว่าใช้ตัวใช้เกียร์ S แล้วปรับเป็นแมนนวลคือมันจะลากเกียร์หนึ่งตลอดมันก็ต่อเนื่องเป็นปกติฮะ ก็อัตราเร่งถือว่าใช้ได้ครับกับรถคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับในเกียร์ S นะฮะ
อ่ะคันนี้แหละครับ
คันนี้นะฮะโอ้โหคันเร่งไฟฟ้า อี ซี ยู ปื๊ดป๊าด ยอมรับว่าปื๊ดป๊าดกว่ายาริสธรรมดาที่ผมเคยลอง หนึ่งจุดสอง ฮะ การคล่องแคล่วความคล่องแคล่วคล่องตัวในการสลาลมนะครับ เอ่อ ด้วยความที่รถมีขนาดกระทัดรัด ก็คล่องตัวครับผมชอบมากชอบชอบเฟี้ยวเลยฟิวฟิวฟิวเลย
ส่วนผมที่ลองไปทั้งสองคันก็เอาเอาของเขาก่อนนะ
อ่า
เอ็มจี
อ่า
อ่า MG5 นี่ ถ้าถามว่าจังหวะแบบสลาลอมเนี่ยมันมันกลับมาได้แบบแน่นๆดี
อ่ามันแน่นมันแน่น
มันมันแน่นมันมันมันดูไม่วิววิวเหมือนเหมือน
อ่า อ่าอ่า
ยาริสอ่าอันนี้อาจจะเหมือนกันไหมเห็นเหมือนกันเนาะ
อ่าอันนี้มันเบาๆ
มันเบาๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อ่า
feel แต่ละคนความชอบถ้าแบบจะเอาลงสนามเนี่ย มันจะชอบไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่า
ลงสนามหรือว่าใช้บนถนนสวิสวัตยังไงแล้วแต่
แล้วแต่ถูกถูกมันไม่ได้มีอะไรดีกว่ากัน
อ่าใช่ ใช่
แต่ว่ามันมันคุมง่ายทั้งคู่นะมันยังคุมง่ายทั้งคู่
อ่าฮะ อืม
อ่าแล้วก็อันนี้พอมันมีคันเร่งไฟฟ้า กล่องจูนคันเร่งไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ย มันทำให้ปึ๊ดป๊าดปึ๊ดป๊าดอย่างที่พี่โจอี้บอก
ใช่ใช่
อ่ามันกดปุ๊บมาปั๊บกดปั๊บมาปุ๊บปุ๊บเลยเพราะฉะนั้นมันก็
ใช่
เลื้อยตามแบบสลาลอมได้แบบอืม
เพราะอ่า
มันมันคล่องอะมันง่ายอืม
ใช่เพราะเท่าที่จำได้ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้เท่าตอนออกมาเคยขับอยู่ก็ ค่อนข้างหนืดพอสมควรใช่มันรอรอไม่รู้มันคิดอะไรใช่
มันจะหนืด ถามว่ามัน มันไม่ใช่ไม่แรงนะ มันไม่ใช่ไม่แรงแต่ว่ามันหนืดเพราะว่าไฟฟ้ามันสั่งไปที่
ใช่ใช่
ลิ้นเร่งอ่ะมันสั่งไป ช้าไปหน่อยดีเลย์หน่อยนะอ่าอ่า
ใช่ใช่ครับผม
ต้องเข้าใจประมาณนี้
ก็ ประมาณนี้แหละครับครับสำหรับวันนี้ผมก็มาทดลองขับกับพี่ใหญ่ในสนามที่ปิดนะครับอย่าไปลองท้องถนนนะครับก็ไม่ดราม่ากันเนาะระหว่าง MG5 กับ Toyota Yaris คือมันก็แล้วแต่คนชอบนั่นแหละ
มันไม่ใช่คู่เปรียบกัน
มันไม่ใช่คู่เปรียบกันนะครับ
เพราะฉะนั้นขอไม่ดราม่าเนาะเพราะมันมันมัน
ใช่ถึงแม้อ่าถึงแม้ MG5 ผมกำลังเป็นไวรัลซึ่งไวรัลแปลว่าอะไรผมก็รู้พูดตามเข้ามานะฮะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับพี่ใหญ่ยังไงฮะวันนี้
ก็ยังไงวันนี้เราสองคนพอดีว่ามาเจอกันที่นี่
อ่า มาเจอโดยบังเอิญ
อ่าแล้วก็เลยอยากลองมือซ้อมมือกันเล่นๆแค่นั้นอ่าก็เลยดูว่า
ครับ อ่าแก้แก้แก้คันนิดหน่อย
อืมว่าเฮ้ยเราจะได้เก็บไปเป็นความเห็น
อ่า
อ่าเผื่อใครถามมาอะไรมาจะได้ตอบได้อ่าว่าสองคันนี้มันเป็นยังไงเผื่อใครที่มองอยู่ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็
ได้ครับ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ครับ สำหรับวันนี้รถ เอ็ม จี ไฟว์ รากฐานมั่นคงของผมจะไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคันเร่งฮะคันเร่ง
อ๋อคันเร่งไฟฟ้า โอ้ยหรูหราหรูหราของผมหรูหรา สีเด่น สีเด่น